อาหารมาแล้วนะคะ น่ากินมากๆ ดูของพี่ป่าน ดูของพี่ป่านสิ โอ้โห น่ากินมากๆ ข้าวสองสีค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ พี่ป่านอร่อยไหม อร่อยเหรอ เออ เหมือนจะอร่อยมากเลย เพราะว่ากินไม่คุยกับใครเลย <laughs> เดี๋ยวจะรีวิวไปด้วย จะถ่ายวิวไปด้วย นี่ วิวสวย
เขาพัฒนาเข้าแข่งกันว่าร้านหนึ่งเฮ็ดอีกร้านหนึ่งก็ต้องเฮ็ด แม่นบ่
อืมอืม อันนี้ข้าวเป็น น่าจะเป็นดอกอัญชันหรือเปล่า เนาะ นี่นะคะ อื้อหือ น่ากินมาก ขอกินก่อนละ ขอทานก่อนละค่ะ อืม อร่อย อร่อย
กินแล้ว ปลาหมึก ปลาหมึก
อืม อร่อย ผัดพริกแกงก็อร่อย กะเพราไข่เยี่ยวม้าก็อร่อย พี่ปาน ตอนที่พี่ปานขึ้นไปข้างบนนะ ก็เห็นปลาคอมันออกมาตัวเนาะ ออกมา ตัวบักใหญ่ส่ำแขนน่ะ แสดงว่าปลาหลายจังนั้นวะ
ก็บอกเอาเสื้อต้องเดี๋ยวเนาะ
เฮ็ดหยัง
เขาไม่
อืม นานี่มีหลายเจ้าเนี่ยเพราะว่าดูเที่ยงก็รู้เนาะ เที่ยง หนึ่งก็อีเป็นของเจ้าหนึ่ง
อยู่นี่ได้ยัง อยู่แจ้งเห็นให้แบบ อยู่รอบๆนี่กัน ไม่ค่อยยังเห็นคนบอก